โอ้ยสวัสดีค่ะพี่น้องเอ้ยงามคักบ่ วันนี้มีแสงเลยวันนี้มีแดดนะคะ ออกข้างนอกค่ะวันหยุดไปซื้อของ Snowman <laughs> เด็กหน่อยปั่น โอ้ วันนี้มีแดดจะละลายไหมเนี่ย ไม่ละลายหรอกถ้าอากาศมันยังเย็นอยู่ ไปแล้วโอ้ยงามแฮงพี่น้องมื้อนี้ อยู่ข้างหัวเขาเจ้าอ่ะ โอ้ยหนาว มาก ไป น้ำแข็งเกาะ โอ้ โอ้ คุณน่ะพี่น้องงามบ่ ว้า ไปไปอุปซาลาน้ำกัน โอ้ยถนนสวยงามตามท้องเรื่อง ปาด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 พี่น้องเลย งามแฮง งามคัก งามแน่ อืม ฮะมีแสงนะคะ ดู <laughs> มันเกาะอยู่บนต้นไม้ ดูเขาดูเขาเกาะตามกิ่งไม้ โอ้ยแต่ละมากเลยนะ ถ้าเดินถ่ายรูปจะสวยมากเลยนะบรรยากาศอย่างเงี้ย สวยค่ะ ขาวๆไปหมดเลย บ้านก็สีขาว ถนนก็สีขาวพี่น้องเอ้ย มันเริ่มร่วงแล้วถ้ามีลมมันก็จะร่วงหมดเลยไอ้ตามกิ่งไม้นะ ป้า <laughs> หัวบ้านแต่ละคนพี่น้องเอ้ย หิมะ ถึงเอวเลยนะนั่นน่ะ จะบอกให้ถึงเอวเลยนะ ถึงเอวเลยเด้อจ้า ที่ก็กวาดขึ้นนะข้างถนนนะ คนก็ออกเดิน ออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะในบ้านมันก็อึดอัด สวยโอ้ยงามแฮง ไปชมวิวข้างทางไปนำกันจะสวยๆนี่แหละ เนี่ยต้นไม้อะ กิ่งไม้อะขาวไปหมด หลังคาป้ายรถเมล์ก็เต็มไปด้วยหิมะ นี่ ไงพี่น้องหิมะ ขับช้าๆเด้ออย่าไปจอก้นเด้อเวลานั้นเบรกบ่อยู่เด้อค่ะ ส้นกัน เอ๊ะฝั่งโน้นดูดิ กำแพงบ้านเป็นหิมะ เอา
Låste du dörren? Lock the door.
เดี๋ยว
Ja.
Yes.
Det är så bra.
The door. เนี่ยกองหิมะ เด็กหน่อยก็มาออกมาเล่นเด้นี่แบบนี้ พี่น้อง ดูฝั่งโน้น ขาวจังสิ เดิน ถ้าออกนอกบ้านก็นุ่งสามสันสี่สันไปเลยจ้ะ ถ้ามองใดนี่บ่ได้แซ่เนาะเอาบ่ได้ห่อ เช่นใบหน้าโอ้ยเย็นชาไปเลยเด้ หน้าก็แดงบาดนี่หนาวจนแดงเลยนะ กับมือจังซี่เราบ่ได้ใส่ถุงมือมันสิเย็น เย็นเหมือนเราเอามือไปแช่ในช่องแข็งอะพี่น้อง ความรู้สึกอย่างนั้นเลยลองเอามือช่องแข็งแช่ในช่องแข็งสักห้านาทีสิมันจะประมาณนั้นแหละพี่น้อง สนามหญ้าตรงนี้เนาะตรงที่เราจะเดินมาซื้อของ แล้วก็จะถ่ายข้างในอ่ะในสวนสาธารณะตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีบ่อน้ำนะ มันจะมีสระน้ำตอนนี้มันก็เป็นน้ำแข็งแล้วเห็นไหมนั่นน่ะ เป็นหิมะเดินข้ามไปได้เลย เป็นน้ำแข็งเดินข้ามได้สบาย สวยงาม สวยๆพี่น้อง หน้าหนาว สวีเดน หิมะ ตกมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะมันตกแค่สามวันนั่นแหละแต่ว่าหิมะมันยังอยู่มันเยอะเกินไง แบบหิมะถล่มหิมะพายุหิมะแล้วมันก็ยัง หนามันยังไม่ละลายนี่เป็นอาทิตย์แล้วนะ ที่มันตกจริงๆคือตกสามวัน ตอนนี้อาทิตย์หนึ่งผ่านไปมันก็ยังขาวๆอยู่นี่ เต็มอยู่เนี่ย รถไฟก็ไม่วิ่งเครื่องบินก็ กลาหน เครื่องลงจอดแล้วก็ เอากระเป๋าคือแบบรถไปขนกระเป๋ากลาง จากไอ้นั่นน่ะเครื่องบินมาอาคารไม่ได้คนก็รอ กระเป๋าเป็น หกเจ็ดชั่วโมงพี่น้องเอ้ยเกิด ตุลาหนอยู่สนามบิน เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว งามค่ะ บางเนี่ยคือทุ่งหิมะ คือทุ่งแล้วเอ้ยเขาเอิ้นหยังก่อน คือแบบเมืองเมือง ในฝันน่ะแหมเมืองในนิยายบอกเขาเอิ้น เหมือนเมืองในเทพนิยายเลยขาวไปหมดเลยนะเหมือนการ์ตูนนะดิสนีย์แลนด์เลย ดูดิ เหมือนในหนังอันดิสนีย์แลนด์นั่นการ์ตูนน่ะแหมพี่น้องเนี่ย ขาวไปหมดดูต้นไม้ แต่ละต้น ต้นไม้แต่ละต้น ขาวเต็มไปด้วยหิมะ อุ้ยสุดจะบรรยายพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเนี่ย ปีนี้เยอะจริงๆเลยนะหิมะ ถ้าหิมะเยอะอย่างนี้เห็ดจะเยอะไหม ก็น่าจะเยอะนะเพราะว่าน้ำในหิมะมันเยอะไง เนี่ยสวยงามมาก อุ้ยขาวมีแดดนี่มันสวยระยิบระยับพี่น้อง มันสะท้อนกับหิมะแหม่แล้วมันก็เสียระยิบระยับสวยงามตามท้องเรื่องเลย โอ้ย ฟังยายพรบรรยายไปเบิ่งภาพไปนำเลยจ้ะ ขาวขาวสาวสาวโอ้สวยสวย โอ้ยรถเกตหิมะเด้นี่รถแทรกเตอร์ แถวนี้จะเป็นป่าเนาะป่าเห็ดเด้อแถวนี้ หิมะก็คลุมไปทั่วโอ้มีแดดนะคะซูเลนคลีนนะ ตอนนี้อากาศลบเจ็ดนะคะ ลบเจ็ดองศา ว้าวันนี้จะได้เติมน้ำมันอีกแล้ว <laughs> น้ำมันเต็มถังวิ่งได้ประมาณ วิ่งได้สิบมือพี่น้อง เติมน้ำมันอาทิตย์ เดือนหนึ่งสามเทือ สามเทือก็เบิดไปละหมื่นกว่าบาท แต่คิดเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณสามหมื่นกว่าเนาะ อันนี้สามพัน ประมาณนั้นแหละสามพันกว่า แพงอยู่เด้อสามพันกว่าเงินเดือนค่อยก็เกือบไปแล้ว ครึ่งหนึ่ง โอ้ยสวยพี่น้องเนี่ยอยู่หลังคาอัน อาคารนั่นนะ ไปแล้วค่ะ คลิปยาวๆ ตรงนี้จะเป็นทุ่งยังไม่มีต้นไม้นะคะ ตรงนี้จะเป็นทุ่งดูโซลาร์เซลล์ตรงนั้น หิมะท่วมไปหมดแล้วแผงโซลาร์เซลล์ โอ้ ครับแม่พี่น้องไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ